Hall of Heroes ย้อนหลัง สิบ ปี โอ้โห ใครตามไม่ทันหรือว่าพลาดตัวไหนนี่รอบนี้สามารถกลับมาเก็บได้แล้วนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็นี่แหละครับกิจกรรมฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับ ก็เปิดตัวมาอีกอันหนึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือเอา Monster ใน Hall of Heroes เนี่ยย้อนหลังไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ มาให้เลือกกันในแต่ละสัปดาห์เลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดกันนะว่าเราควรจะเลือกตัวไหนในแต่ละสัปดาห์ แล้วก็รายละเอียดของกิจกรรมเป็นยังไงเนี่ยขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็คนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยภายใน สาม วินาทีนะครับ เอาละครับงั้นเราเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็เนี่ยเป็นกิจกรรม Hall of Heroes นะถ้าเพื่อนๆเล่น Summoners War มาก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นทุกเดือนนะครับนั่นคือ Hall of Heroes หรือว่าอ่าเป็นโถงฮีโร่ที่จะให้เราสามารถที่จะเอา monster สี่ดาวเนี่ยที่ทางเกมเนี่ยแจกมาให้นะครับฟรีๆเนี่ยนะครับได้การลง dungeon นะครับกิจกรรมนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มาหรือว่าเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับก็น่าจะเริ่มไปวันจันทร์นี้แล้วนะครับจนกระทั่งถึงเดือนสิงหาคมเลยนะครับซึ่ง Hall of Heroes เนี่ยจริงๆเป็นอ่าเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ เลยนะตั้งแต่เกมที่เพิ่งเปิดเลยนะครับแล้วก็ในแต่ละรอบที่เปิดเนี่ยก็จะมี monster สี่ดาวมาให้เราได้เลือกสรรกันนะครับเนี่ยก็ในแผนที่นะครับก็จะมีเจ้าตัว Hall of Heroes Event เนี่ยนะครับกดเข้าไปปึ๊กแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกเจ้าตัว Monster สี่ดาวที่เรา จะเก็บชิ้นส่วนเพื่อที่จะมา summon ได้นะครับก็เนี่ยครับในการจริงๆแล้วเนี่ยในการที่ได้ monster หนึ่งตัวเนี่ยเราแค่ลงไปแค่สองชั้นเนี่ยนะครับให้ผ่านแล้วก็ได้มา ห้าสิบชิ้นนะครับก็จะสามารถ summon monster สี่ดาวตรงนั้นได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเอาให้คุ้มนะก็คือลงไปเลยครับสิบชั้นนะฮะก็จะได้มาสองร้อยห้าสิบชิ้นนั่นเองหรือว่าสามารถ summon ได้ทั้งหมดห้าตัวเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่ก็เขาก็จะเล่าให้ฟังนะว่าเนี่ยในในอดีตการมาเนี่ยก็ในแต่ละสัปดาห์นะครับเขาก็จะเอา monster ใน Hall of Heroes เนี่ยทั้งหมดห้าธาตุนะครับของแต่ละปีเนี่ยมาให้เราเลือกกันเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันนะฮะทีละสัปดาห์นะว่าควรเลือกอะไรนะครับอ่าอย่างเช่นใน week ที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ยังเชียร์ให้เพื่อนๆแบบเนี่ยอ่าอย่างอันเนี้ยผมก็มีสองตัวที่เป็น choice นะครับก็อ่าเพื่อนสามารถเลือกเอาเจ้าตัวเปียโลนะครับผมเจ้าตัวไพ่ไพ่มืดเนี่ยก็น่าสนใจนะไพ่ไพ่มืดนะครับผมหรือว่านินจาแสงอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าสองตัวนี้ก็เรียกได้ว่าหาได้ยากอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอ่าในอันนี้ก็ผมแนะนำเป็นเจ้าตัวไพ่มืดนะไพ่มืดเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบมันเอาเป็นตัว key สำคัญในการทำ damage ในพวก dungeon ต่างๆได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับอ่านินจาแสงก็ได้เป็นตัวที่หายากขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวอื่นสามสามธาตุเนี่ยก็คือเปิด scroll เอาอะไรอย่างนี้นะครับอ่าเอาละ week ที่สองนะครับ week ที่สองเนี่ยโหแน่นอนเลยว่านี่ฮะ succubus แสงเป็นตัวสำคัญมากเลย succubus แสงเนี่ยเป็น monster ที่มี skill ท่าหนึ่งที่ดีที่สุดในในเกมเลยนะนะครับก็แล้วก็มีท่าสามอะไรที่แบบมีการผ่านการ buff อะไรมาค่อนข้างเยอะนะพวกแวมไพร์น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวที่เราสามารถที่จะหาได้โดยการเปิด scroll ทั่วไปนะ phantom มืดก็สามารถเก็บได้นะครับถ้ายังไม่มีนะถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับ เอาละครับมาดูที่ week สามกันบ้างนะอ่า week สามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ <laughs> มีหลายตัวเหมือนกันนะ ก็สำหรับ week ที่สามเนี่ยตัวที่เป็นธาตุมืดกับธาตุแสงนี่ก็ยังไม่ค่อย โดนใจเท่าไหร่นักนะ สมัยนี้ Death Knight มืดก็อาจจะไม่ได้นิยมมากขนาดนั้นแล้วนะครับ ก็บราวนี่ไฟก็น่าสนใจนะครับตัวนี้นะบราวนี่ไฟนะครับ week ที่สี่นะครับโอ้โห list นี้ค่อนข้างจะหนักหน่วงมากทีเดียวนะ Magic Knight มืดก็ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่แล้ว กัปตันแสงนะครับผม Pirate Captain แสงนี่ก็แบบอืมก็ยังเออยังไม่ค่อยโอเคนะ อ่าแต่ว่าถามว่าสัปดาห์นี้ถามว่าเลือกอะไรดีก็อ่าถ้าเพื่อนๆชอบเล่น Siege อะไรอะไรเงี้ยเงือกลมก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่มี สองตัวนี้ก็เก็บแสงเงือกไปก่อนก็ได้นะครับ เอาละมา week ห้านะโอ้โห week ห้านี่ดูซินะครับ week ห้าเนี่ยอ่าผมให้อันดีนมืดนะอันดีนมืดก็น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะใครที่มี ดี เค ลมนะโหทำให้เล่น arena Siege สบายใจเฉิบเลยนะสำหรับอันอันดินมืดนะครับแล้วก็อีกตัวนึงที่น่าสนใจคือคอลลาดนะตัวนี้ก็เอาไปเล่น Siege ได้ค่อนข้างดีนะครับผมก็ใช้ในทีมตัวตัวหนึ่งตัวนี้มีท่าที่ชื่อว่า trade เอาไว้แบบสลับเลือดได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าคนสลับสายขี้เกียจก็ยืนอ่ารอให้ฝั่งตรงข้ามตีจนเลือดลดเหลือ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 น้อยแล้วก็ trade ทีหนึ่งก็ได้นะครับอ่าแล้วก็จะแลกเลือดกับฝั่งศัตรูอะไรเงี้ยอ่าอันดินมืดก็สามารถใช้ท่าอ่าใช้ท่าสามนะครับอ่าเล็ง attack bar ให้กับพวกลีโอพวกอะไรเงี้ยเดมอนขึ้นขึ้นมาได้นะ อ่า agent ลมก็ถือว่าพอใช้ได้นะตอนนี้ก็พอใช้ได้ในทั้ง Siege ในอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่ว่าตัวนี้ก็หาได้ด้วย scroll สามธาตุหลักนะ scroll ส้มก็หาได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับเอาละมาดูที่ week หกกันนะ week หกละอนูบิสฮอลัสเปียโลอ่าลักชาซ่านะ อ่า สำหรับไพ่แสงกับแส้มืดเนี่ยผมว่าก็เออ <laughs> เออก็เฉยๆแต่ว่าถ้าอยากเก็บแสงมืดก็เก็บสัปดาห์นี้ได้นะครับอีกตัวนึงที่น่าสนใจของสัปดาห์นี้นะครับก็คือนี่เจ้าตัวฮอลัสลมนะฮอลัสลมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้เสริมทีมป้องกันได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่า week เจ็ดนะเทพตาลนะเทพตาลมานะครับเทพตาลจกน้ำอ่าตัวสลัดน้ำนะครับอ่านี่บราวนี่แสงอ่าแล้วก็ระเบิดมืดนะระเบิดมืดเขาว่าจะไปเล่นกับพวกทีมที่แบบว่าอ่าคนที่แบบมีพวกนินจามืดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาว่าจะเล่นกันที่แบบปามาถึงปาปุ๊บระเบิดเปี้ยงใส่แล้วก็ลบ buff ศัตรูแล้วก็ทำให้ติด silence นะครับ แต่ว่าตัวนี้ speed ต้นน้อยต้องใช้ rune เยอะลำบากเหมือนกัน อย่างนั้นไปเล่นตัวบราวนี่แสงดีกว่าอ่าบราวบราวนี่แสงก็นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมในทีมลุกนะครับอ่าส่วนใครเป็น เอฟ ซี เทพตาล <laughs> สมุไรไฟนะอ่าแต่อีกตัวนึงที่อยากเชียร์ในสามธาตุหลักก็คืออ่าโจ๊กเกอร์น้ำนะครับโจ๊กเกอร์น้ำตัวนี้เป็นตัววางระเบิดที่ดี แล้วก็เป็นตัวที่แบบเอาไว้สวนใน World Arena ในกรณีที่แบบทีมศัตรูมีตัวเจาะเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอาอันนี้สวนไปวางระเบิดปุ้มมันไปเลยนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ week แปดนะครับ week แปดนะอ่า week แปดเนี่ยผมคิดว่า อืมแสงมืดแสงมืดถ้ายังไม่มีเก็บได้นะครับ อันดินแสงนี่ลองเล่นดูแล้วค่อนข้างจะเล่นยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าแบบเก็บถ้าถ้าเกิดยังไม่มีเก็บสอง สองตัวนี้ได้ อ่าวินเปียโลไฟใช่ไหมอ่าโจ๊กไฟก็น่าเก็บนะครับเนี่ยเนี่ยตัวตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์เลยใช้ได้ใน content ที่เป็น พี วี พี กับ พี วี อี หลาย ๆ แบบนะครับ ซิลลมก็ถือว่าพอใช้ได้อ่าซิลซิลซิลลมก็เล่นใน World Arena ได้อะไรแบบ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 นี้นะนะครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าจะเลือกนะ ผมให้อันนี้แหละ <coughs> เปียโลหรือว่าไพ่ไฟนะครับ อ่าสัปดาห์ week เก้านะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โห Jack O'Lantern มืด Assassin อ่า Jack O'Lantern มืดก็น่าสนใจนะอืมตัวนี้ก็เอาไปเล่นกับแบบพวกอ่า พวกตัว Abyssal Floor ได้นะครับอ่า Abyssal Floor ของเจ้าตัวอ่า Punisher Crypt อ่าได้นะครับ เงือกน้ำก็ถือว่าพอใช้ได้นะอ่า Tetra ก็ใช้ใน RTA ได้แก้ ซี ซี นะครับอ่ามา week สิบนะครับ week สิบใช่ไหม Lich อ่า Lich ไฟ <laughs> ตัวนี้ก็อ่าเราก็รู้จักสมญานามกันดีนะครับ Phantom แสงอืม Phantom แสงก็ Phantom แสงกับมืด อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ว้าวมากนะ แต่แต่ก็แบบเอาไว้เก็บได้เหมือนเดิมนะครับ นินจาลม Sky Dance อ่าอันนี้ละกันอ่าเจ้าตัวพัดอ่าเจ้าตัวพัดน้ำเนี่ยน่าสนใจนะครับ มา week สิบเอ็ดนะครับ week สิบเอ็ดนะอ่าเติร์ดเติร์ดเติร์ดมีสี่ตัวนะ กังฟูแสงแน่นอนนะครับอ่าตัวนี้น่าน่าสนใจควรเก็บนะ อ่าถ้าเป็นธาตุปกติก็เป็นฟักทองน้ำนะครับอ่าสิบสองนะสิบสอง Assassin จักรัม Phantom เดอาเคก็ Assassin มืดก็น่าสนนะ Assassin มืดก็ทำ damage ได้รุนแรงต่อ turn ได้นะครับ สิบสาม Sniper โอ้โห ทีเด็ดแน่นอนอ่า Succubus มืด สำหรับ week นี้เนี่ยผมว่า โจ๊กแสงก็น่าสนใจนะ โจ๊กแสงสามารถลบ buff ได้ แล้วก็สามารถโจมตีระวางระเบิดได้ตีหมูได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวที่เป็น meta ของ Guild War นะอ่าก็ Siege ก็คือใช้เป็น Sniper Mark One ก็ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญใน Siege เลยอ่าส่วนสำหรับใน week สิบสามเนี่ย Dryad ไม่ต้องนะ Dryad Dryad เป็น Fusion Monster นะครับ week สิบสี่นะ โอ้โห สบายแล้วอ่าเกิดใครทำทีม บี เจ อย่างเงี้ยสไลด์ปิดอ่าโอเคเมียเมียไฟก็น่าสนใจนะ ตัวนี้ก็คือเอาไว้สำหรับเป็นตัวล้างนะครับ Jack O'Lantern แสงควรเก็บนะ อันนี้ควรเก็บควรเก็บด้วย ตัวนี้หายากนะ Barbaric King นี่ก็ <laughs> เป็นราชาแห่ง อาร์ เอ็น จี โดนลดพลังไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเทียบกันจะว่าจะเก็บแสงหรือมืดเนี่ยแสงดีกว่านะสำหรับ Jack O'Lantern นะครับ มีการ buff ขึ้นมานะ week สิบห้านะครับ โอ้โห <laughs> ลูกเต๋ามืดอ่าลูกเต๋ามืดได้ใช้ใน Siege แน่นอนอ่าลักลักชาซ่าได้ใช้ในพวก Punisher Crypt อะไรอย่างนี้บ้างนะ แต่ว่าเนี่ยลูกเต๋ามืดนี่ตัวสำคัญเลยนะครับ ในการกันบ้านโดยเฉพาะสี่ดาวนะอ่า Cannon Girl เอาไว้ลงอ่า Necro นะครับอ่าเอาเอาไว้ลง Necro อ่าที่เป็น Abyssal Floor ด้วยนะครับอืมแล้วก็อ่าสิบหกอ่า Magic Knight ไฟได้ใช้แน่นอนนะ Magic Knight ไฟได้ได้ได้ใช้แน่นอนนะครับซามูไรมืดซิเก้นะอ่ากับ Nine Tail Fox อ่า เชียร์ให้เก็บซิเก้ดีกว่า <laughs> ถ้าอยากจะเก็บแสงมืดนะครับ สิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ด ไหนดูซิอ่ากากอยแสงซิลมืดเหรอ เชียร์จิลมืดนะครับสำหรับ สิบเจ็ด นะ เชียร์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 ซิลมืดมากๆเลยนะซักคิวบัสก็ถือว่าใช้ได้ซักคิวบัสน้ำก็เล่นใน RTA ได้ได้สนุกนะครับ กากอยก็อ่าผมยังไม่ค่อยอินกับตัวนี้เท่าไหร่แล้วกันละกันนะ สิบแปด แน่นอน Blade Dancer มืดนะครับ Blade Dancer มืด แล้วก็ควรเก็บนะ อันนี้ควรเก็บ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบตัวลบเนี่ยเป็นตัว tier พอๆกับดูอิดแสงไออ่าดูดูอิดแสงเลยนะครับ อ่า บูมแมลง Warrior ไฟเหรอ Phantom Thief อนูบิสอนูบิสก็เล่นได้นะอนูบิสลมนี่ก็เอาไปเล่นในพวกแบบอ่า บี เจ ห้า นะใช้ได้ดีนะครับ String Master ก็พอใช้ได้ เอาไปลงพวกอ่าหอ Hell อะไรอย่างงี้ได้นะครับ ถ้าใครยังขาดนะเก็บได้นะครับ สิบเก้า นะครับอ่าโอเค เรามาดูกันนะ Dryad มืดเหรอ Dryad มืดใช้ใน Siege นะอ่าก็ Neostone Fighter แสงก็ใช้ใน Siege ได้นะอ่าสองตัวนี้เก็บได้นะฮะ Neo Neostone Fighter แสงผมไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่ผมผมเจอ Dryad มืดบ้างอะไรเงี้ยสามธาตุหลักก็เอ่อ Lich ลมมั้ง <laughs> นะครับอ่ายี่สิบนะอ่ายี่สิบ ยี่สิบนะ Mermaid ไฟกากอย Sniper Mark One Poison Mastra <laughs> อันนี้ก็คือดันซิมแสงนั่นเองฮอลัสมืดอ่าฮอลัสมืดใช้ใน RTA ค่อนข้างดีนะครับอ่าแล้วก็อ่าอย่างสมมติธาตุลมเนี่ยอ่า Sniper Mark One เนี่ยที่เป็นธาตุลมเนี่ยก็ใช้ดีนะฮะเอาไปยิงแบบพวกอ่าบอสใน Dimension Hole ก็ได้นะอ่าตัว Dimension Hole ตัวใหม่เนี่ยนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็อ่าเป็นตัวเอาไว้ต่อต้านเวลาศัตรูตี glancing เนี่ยโหสนุกเลยทีเดียวนะครับอ่ามา week ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่า Barbaric King ธาตุแสงก็เจ๋งนะ Chakram Dancer มืดผมยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับ String Master น้ำก็พอเล่นได้นะอ่าส่วน โหลูกเต๋าไฟเหรอ ก็น่าจะเล่นใน Siege ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยครับผมก็ให้ลำดับตามนี้สำหรับ week ยี่สิบเอ็ดนะเนี่ย Barbaric King เนี่ยโอเคเลยนะ ตัว stun ขั้นเทพนะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็น String Master นะครับโอเคมา week ยี่สิบสอง Hypnomiel Cannon Girl Rune อืมโห week นี้เลือกยากอยู่เหมือนเหมือนกันแล้วเนี่ย อันนี้โอนิน้ำเนี่ยฟิวชั่นได้นะก็แต่เชียร์ฮิปโนเมียวมากกว่าอะไรอย่างนี้ฮิปโนเมียวก็เป็นตัวหนึ่งที่อ่ามันทำ damage ได้รุนแรงนะครับ ในทีม Siege ผมก็ใช้เป็นทีมกันบ้านเหมือนกันต้องเล่นกับตัวหลับๆหน่อยนะครับ week ยี่สิบสามนะครับอ๋อ Sniper มืดอ่านี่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 ซามูไรแสง ซามูไรแสงถือว่าดีนะครับ ลักชาซ่าก็ใช้ได้นะอ่าอันนี้ก็ตี X รัวๆนะครับ อ่าเดี๋ยวใน week ยี่สิบสี่จะมีเปิดใน April สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรเอ่ยหนึ่งอันด้วยนะ เป็นปริศนา <laughs> โอนิกส์กับแบ็กทีนะ <laughs> ผมว่า Chakram Dancer work อ่า week นี้ Poison Master ก็เล่นได้นะอ่าถ้าอยากได้ตัวที่แบบแปลกๆประหลาดๆไว้กันบ้านอ่าโอนิกส์อ่าโอนิกส์หรือกากอยมืดเนี่ยเอามายืนแข็งๆได้เลยนะครับ เอาไปทำให้ศัตรูเสียเสียเวลาเล่นได้นะ ก็นี่ครับก็อ่าก็จะมีกิจกรรมด้วยนะ ก็ที่แบบว่าเวลาเราเคลียร์จำนวนชั้นของแต่ละ Hall of Heroes เนี่ยก็จะให้พวกรางวัลต่างๆด้วยนะครับ นี่สูงสุดคือ แอล D Score ผ่านทั้งหมด ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ชั้นนะครับ ก็คิดว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยมีโอกาสมากเลยนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะ พันพวกนี้ได้โดยง่ายนะ อย่าลืมนะทุกคนอย่างน้อยที่สุดผ่าน สอง ชั้นพอแล้วนะสองชั้นพอแล้ว ซึ่งผ่านง่ายง่ายมากๆเลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับการตัดสินใจช่วยเป็นตัวเลือกหนึ่งให้ให้เพื่อนๆกันละกันนะครับ ในกิจกรรมนี้แล้วก็ขอให้เพื่อนทุกคนสนุกกับกิจกรรมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย